สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม มั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas
มันใช่ที่ปะเนี่ย
แดดแรงๆจะไว้ใจได้กา
เฮ้ยก็ปากแดงๆร้องผิดมันใช่ที่มานั่งโพสหรือเปล่าเนี่ย
แดดแรงๆอ่ะ ก็โอเคมีลมพัด
เอ้าสวัสดีคุณผู้ชมก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยเด็ด 7 ย่านน้ำนะครับทางช่อง
อร่อยเด็ด 7ย่านน้ำ
Thaichaiyo ลูกทุ่งไทยไม่ลืมกันนะจ๊ะ
ไม่ลืมกันงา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 น
วันนี้เป็นเขาเรียกว่าทริปสุดท้ายที่จังหวัดประจวบแล้ว ตอนนี้อยู่ที่หัวหินแล้วก็เป็นวันสุดท้ายที่จะพาแพมไปชิมด้วยเห็นบอกว่าชอบกินอาหารทะเลวันนี้ทริปสุดท้ายเลยพามาจัดหนักซะหน่อยดีกว่าหัวหินนี่
ค่ะ เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้กินอะไรแซ่บๆเลยนะพูดถึงมานานแล้วน่ะ
อยากกินแซ่บ
อยากได้รสจัดๆมั้งอ่ะ
ๆรู้ไงเพราะว่าเหมาะกับความเปรี้ยวของคุณน้องเลยพามาตรงนี้นี่ชุมชนเขาน้อย
เขาน้อย
เขาบอกว่ามีร้านไก่ย่างส้มตำเจ๊บุญช่วย
วิ แกส้มตำนะ
แซ่บชัวร์ปากต่อปากคนเดี๋ยวนี้รู้จักกันหมด
ปาดน้ำลายก่อน
ปากน้ำลายเหรอ
ไปยังอ่ะ
อยากยังอ่ะ
อยากเวอร์
ไม่มีปัญหาไป
ไป
ว่าแต่ไปทางไหนอ่ะเขาบอกให้เดินไปในเนี้ย
ขี่หลังได้ไหม
เห็นสะพาน ตัวหนักปะล่ะ
เบา
ตลอดอะ
ไป 1 2 3
ตรงไหนเนี่ย
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม มั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม มั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas
แม่ตอนนี้เข้ามาอยู่ในร้านไก่ย่างส้มตำเจ๊บุญช่วยหลังค่ายเรียบร้อย
ใช่
ข้างๆแพมเพิร์สเลย
ค่ะ
นี่เลยมารู้จักก่อน
พี่อาร์ต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่ออสเป็นผู้ดูแลร้านนี้
อืม
อืม
มาถามก่อนดีกว่าว่าความเป็นมาของร้านนี้เป็นยังไงครับพี่ออส
ก็ความเป็นมาของร้านนี้นะครับก็คือเดิมทีอ่ะ แม่เป็นคนจังหวัดอุดร
โอ
ค่ะ
ตัว้พ่อเองก็เป็นคนจังหวัดอุดร
ครับ
อืม
เขาก็ ก็หลังจากที่แต่งงานกันเสร็จก็ย้ายรกรากมาอยู่ที่หัวหินเพราะว่า
ค่ะ
อืม
ตัวพ่อเนี่ยรับราชการเป็นตำรวจพลร่ม
โอ
อืม
ค่ายนเรศวรมันจะมีที่เดียวในประเทศไทย
้ ครับ
คืออำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อืม ก็เลยต้องย้ายมาอยู่นี่กันหมด
ใช่ก็เลยต้องมาตั้งรกรากที่นี่ออสมีบ้านครอบครัวภูทรมิตรเนี่ยจะมีพี่น้องกันอยู่3คนออสเป็นคนสุดท้อง
ครับ อ๋อ
อืม
คนเล็กนะครับคนเล็ก
อืม
ก็คือหมายถึงธุรกิจเป็นธุรกิจครอบครัวเลยใช่ไหมพี่ออส
อ่า เป็นธุรกิจครอบครัว
ก็เหมือนแม่ก็เอาสูตรมาจากอุดรมาเปิดเป็นร้านส้มตำที่หัวหิน
ใช่ใช่แล้วปัจจุบันเนี้ยแม่ก็คือ แกป่วยอยู่แกก็
ครับ
รักษาตัวแต่ก็พวกพี่ๆน้องๆก็ทำกันลูกๆหลานๆก็ทำกันอ่า
อืมก็ช่วยกันอย่างนั้น
ใช่ก็ช่วยกัน
อุตสาหกรรมในครอบครัว
ใช่
อุตสาหกรรมในครอบครัว
ทำมานานยังครับพี่ออส
ทำมาไม่ต่ำกว่า40ปีครับ
โอ้
โอ้
ครับเริ่มทำใช่
นานมาก
เรียกว่ายกอุดรมาไว้หัวหินเลย
ใช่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 
แล้วแต่ละสูตรนี่ก็สูตรมีมาตั้งแต่ 40 ปี
สุด ใช่ถูกต้องเราก็มา adapt ให้เข้ากับร่วมสมัยนิดๆหน่อยๆอย่างส้มตำปูม้าเราก็มาคิดค้นกันเมื่อยามมาอยู่หัวหินนะครับเพราะเป็นเมืองทะเลอ่า
อ่า ค่ะ
อ๋อจริงๆผมขอนิดนึงได้ไหม
แต่ อ่า
จริงๆแล้วผมถ้ากินอาหารสดอาหารเนี่ยอีสานเนี่ย
อืม
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวไอ้หนูหยิบข้าวเหนียวหน่อยหนู มันจะเข้ากันมากเลยพี่ออสใช่ไหม
ใช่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 ครับ
แต่เขาไม่เอานะ
ไม่มีปัญหานี่
เออเขาลดความอ้วนเขาจะกินแต่ กับข้าวล้วนๆ
<laughs> อ่ะเราระหว่างที่รอข้าวเหนียว
อืม
เริ่มชิมอย่างแรกเลยดีกว่าพี่ออสอะไรดีครับ
ส้มตำปูม้า
นี่เลยนี่
ขอบคุณค่ะ
ไม่มีปัญหา
เออ มาแล้วนะส้มตำปูม้า
ผมชิมด้วยนะพี่ออสนะ เป็นไงบ้าง
โอเคโอเค
ใช่เลยใช่เลยใช่ไหมคะ
อืมนี่ยังหยุดไม่ได้เนี่ย
ใช่เลย
คืออาจจะเหมือนเมนูที่อื่นเป็นส้มตำปูม้าแต่ว่าที่เนี่ยรับประกันว่าปูเนี่ยสด
ขอบคุณค่ะ หวานแล้วก็
หวานมาก
ตัวมะละกอตัวส้มตำด้วยอร่อย
ใช่ ทุกอย่าง กลมกล่อมเจ้มจน
อืม
มาที่เมนูต่อไปครับพี่ออส
มาที่เมนูต่อไปก็เป็นไก่ย่างหนังกรอบค่ะ
วางวาง
ไก่ย่างหนังกรอบ
ไก่ย่างหนังกรอบ
วางวางวางเลยวางก่อนวางก่อน
ไก่ย่างหนังกรอบ พี่ออสแล้วสูตรการย่างไก่เนี่ยครับมาจากที่อุดรเลยป่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าการย่างไก่ของเราเราก็จะย่างไก่ด้วยไฟอ่อนๆ
ครับ
ไม่อยากกินกับพวก
ไฟจะไม่แรงมากก็คล้ายๆกับย่างกล้วยปิ้งอ่ะ
อืม อ๋อเหรอ
อ่า
อ๋อเหรอ
ไฟอ่อนประมาณนั้นเลยเหรอ
มันต้องตบถ่านตบถ่านแล้วก็เอาขี้เถ้าโรยถ่านซึ่งเราต้อง
อ่า
อืม
ได้ไฟอ่อนๆเพราะไม่งั้นไก่เขาจะไหม้แล้วก็เกรียมแข็ง
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
แล้วมันต้องหมักอะไรป่ะพี่ออส
หมักซอสกระเทียมพริกไทย
อืม
อืม
ใกล้เคียงกับหมูแดดเดียวนะครับแต่อันนี้มันจะมีกระเทียมด้วยเพิ่มขึ้นมานะ
อืมหมูแดดเดียวก็จะหมักเหมือนกัน อืม อืม
อืม
ครับ
ลงตัวแล้วอ่ะ
อืมอืมได้
คือที่หมักไก่มาแล้วก็ด้วยแบบย่างแล้วหนังกรอบมาก
อืม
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 อร่อยอันนี้อร่อยต่อไปครับพี่ออสเป็นจานไหนดีครับ
อืม
ก็เป็นหมึกแดดเดียว
นี่
หมึก
หมึก
หมึกแดดเดียว
ชอบนี่
เอาหนวดเลยเอาหนวดหนวด อืม อืม
เห็นไหม นางแบบ
ได้มาก
เต็มที่อ่ะพี่จัดเต็มอ่ะ
<laughs>
ความพิเศษของหมึกที่นี่เป็นไงพี่ออส
กิน
ความพิเศษของที่นี่ก็คือเราก็ไม่ได้พิเศษอะไรมากมายนะเราก็ใส่ซอสซีอิ๊วขาว
มันไม่มากมายทำไมมันอร่อยกว่าที่อื่นนะคะ
แค่นั้น
อืม
วันนี้
ความสดของหมึกมั้งครับความสด
พูดซะอยากชิมเลย
อืม
ของหมึก
การันตีความสดอีก
ใช่ใช่
หวาน
เด้ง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 
อร่อยเด้งเลยอ่ะเด้ง ไม่ยวบ
อืม เฮ้ย เอาแล้วไงเอามาอวดด้วยเอามาอวดด้วย
ต้มแซ่บมา
ต้มแซ่บ
พี่นาชิม
ซี่โครง
ซี่โครง
ก่อนเลย
หมูซี่โครงอ่อน
อ่อน อ่า
กินที่น้ำมันก่อน
อืม
เป็นไง
นี่เตรียมเคี้ยวแรงเลยเนี่ย
เคี้ยวได้หมดนะเนี่ย
อืมเคี้ยวหมดเลย โหเหมือนเด็กเด็กมปลายเป็นเงี้ยเหมือนกัน
เป็นไง ทำไมรู้ความรู้สึกอะ
เคี้ยวก็อยู่ก่อน
อ๋อเหรอ
จะได้หมด
อันนี้ชอบนะ
อืม
อร่อยนะ
เดี๋ยวก่อนพี่ชอบทุกอันเลยนะ
อร่อยอ่ะ
เอาต่อต่อเอาอีก
ต่อไปพี่อันไหนดี
ต่อไปก็เป็นหมูแดดเดียวทอด
กินหมูแดดเดียวเนี่ยมันต้องติดมันนิดนึงเพราะว่ามัน
อืม
จะ
ใช่มันจะกรุบกรุบ
แตกกรอบออกมาใช่ไหมพี่
อ่ามันจะไม่แห้งเกินไป
แต่นี่กลัวชอบเจอแบบถ้าไม่แข็งจนเจ็บเหงือกก็จะเคี้ยวอยู่นานแต่นาน
นะครับมันจะไม่แห้งเกินไป
เหมือนเคี้ยวเอื้องเลยอ่ะบางร้านนะ
ใช่
ลองชิมดู
ลองไหม รสชาติด้วย
มันแตกในปากอ่ะ
ได้จะมีมันอีก
พี่
แต่นี่เนื้อล้วนยังไม่ได้รู้สึกว่าเหนียวหรืออะไรเลยนะ
อืม
ลองดู
นุ่มเหมือนกัน
มันมาก
ใช่
อืม
แล้วก็รสชาติ
เพราะว่าเราหั่นพอเราหั่นเราต้องหั่นตามแนวขวางของเซลล์ ซึ่งไม่ต้องเราจะไม่หั่นตามแนวยาวของเซลล์
อ๋อ
ผัดขาดหมด
ครับ
เราต้องหั่นตามแนวขวางของเซลล์
เลยอ่ะ
อืม
นะครับในการเคี้ยว
มันถึงออกมาเป็นอย่างนี้ฮะ
ใช่ถูกต้องในการเคี้ยวเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้น
หมูอร่อยอ่ะ
ครับพี่
มันจะมีเทคนิคในการสไลด์
แล้วรสชาติพอดีเลย
อืม
หมูจ้ะ
เนี่ยอาหารเขาแต่ละอย่างไม่ต้องจิ้มอะไรเลยไม่ต้องปรุงไม่ต้องอะไรเพิ่มเลยรสชาติได้หมด
ใช่ พี่ออสอันนี้ ปรุงยังไงอะปรุงยังไงอะ
ก็จะมี
มีอะไรบ้างอะ
สูตรที่ร้านก็จะมีพริกไทยป่น
อืมว่าไง
น้ำปลา ซีอิ๊วขาวแล้วก็แตะด้วยน้ำตาลปี๊บนิดนึง ไม่ต้องเยอะไม่
อืม
หนูรู้แล้ว
ต้องเยอะเพราะว่าร้านเราจะไม่ออกหวาน
เดี๋ยวรอ ชิมครบให้ทำอันนี้เลยไหม
อืม อืม
ก็ดีดิ
อืม
เฮ้ยแต่มัน
ย้ายโซนนี้
อร่อยจริงๆนะ
อืมอร่อยเลย
คือรสชาติพอดีเลยอ่ะ
อืม เฉย
งั้นพี่ออส ผมขออนุญาตพี่ออส พาเข้าครัวเลยกันนะ
ได้ได้ได้
ก่อนทำอันนี้นะ
ก็เป็นเมนูนี้นะคะหมูแดด
หมูแดดเดียว
หมู
เดียวหมูแดดเดียวหมูแดดเดียว
ต้องบอกทุกเคล็ดลับเลยนะ
อืมได้
ตั้งแต่วิธีการปรุงการหมักเลยนะ
ใช่
เอานี้ด้วยไอ้
ตากแดดองศาเท่าไหร่
ได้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 
วิธีการหั่นด้วยเห็นบอกเมื่อกี้เออ
อ่าอ่าอ่า
ต้องมีวิธีทุกอย่างเลยนะห้ามหมกเม็ดนะ
อือฮึ
ไปก่อนได้ไหม
ก่อนที่จะเข้าครัวทำไมอ่ะ
เดี๋ยวนั่งกินสักพักนึงก่อน
ไปด้วยกันนี่จะได้รู้ อ๋อ ถ้างั้นกินไปด้วยดูเกมไปด้วยนะ
เออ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 คือ
ในช่วงเติมสุขเติมยิ้มกับ World Gas นะครับวันนี้ไปดูกันว่าเราจะไปแจกของรางวัลให้กับโรงบรรจุภัณฑ์แก๊สโรงไหนปั๊มแก๊สปั๊มไหนนะไปดูกันว่าจะได้รางวัลหรือเปล่าแต่ยากนิดนึงต้องเอาชนะเขาเนี่ยเขาเก่งด้วยจริงๆไม่โถเนี่ยชอบดูถูกไงพี่เก่งตลอดไปดูเลยดีกว่าย้อนเดี๋ยวไปดูด้วยกัน
อืม กินหมูไหมแดดเดียวอ่ะ
อ่าโอเค
ผมสุดยอดอยู่แล้วโหล
จ้ะ
ช่วงเติมสุขเติมยิ้มกับ World Gas
พี่น้าตื่นเร็ว
เอ้า
หนูฟังเสียงพี่น้ากลหนูนอนไม่ได้เลย
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่แถวเขาเรียกอะไรนะปิ่นเกล้า
เหรอ
อืม
นี่มันเส้นบรมนี่หว่าครับ
ข้างบนเป็นบรมเหรอ
ถูกเนี่ยเส้นเนี้ย
แหมตื่นมาทำเป็นรู้ดี
<laughs> รู้ดิก็ได้ยินเสียงพูดอ่ะตอนนี้เราเข้าช่วงแล้วเหรอ
เอาแล้ว
เอาช่วงอะไรเติมสุขเติมยิ้มกับ World Gas มาถึงแล้วเหรอ
โอ้โหนี่
เป็นไง
อ่ะต่อ
วันนี้เราไปที่ไหนกันรู้ไหม
ไม่รู้
วันนี้ จะมอบโชคให้กับปั๊มแก๊สอะหน้าอยู่หน้าเนี่ยแหละ
อืม
บุญถนอมปิโตรเลียม
บุญถนอมปิโตรเลียม
บุญถนอมปิโตรเลียมเป็นร้านแก๊สของ World Gas เป็นปั๊มแก๊สนั่นแหละ
เออปะ
ไปดูดีกว่าว่าเขาจะเล่นด้วยกับเราหรือเปล่า
ปะ
บอกคุณอัครเดชให้ขับรถไปได้แล้ว
น้องน้อง
พี่จะนอนต่อ
น้องไปบุญถนอมปิโตรเลียม ไปนะ ไป
แบบนี้แหละแบบนี้แหละ
มีเบอร์เขาไหมอยากคุยกับเขา
<laughs> ต้องส่งแพ็คลิงก์มาให้เขาอ่ะ
1144
คุณอัครเดชจอดตรงนั้นนะครับคุณอัครเดช ตรงนั้นเลยนะครับ นั่นแหละครับ
ปูหมดมาก
ขายข้าวค่ะ
พี่ค่ะเติมแก๊สค่ะ
ขายข้าวค่ะพี่
แก๊สอยู่หน้า
LPI เนี่ย ถ้าเติมแก๊สอะไอ้เนี่ย
มันจะอยู่ข้างหลังเหรอผมอยู่ข้างหน้าน่ะ
อยู่หน้า
อยู่ข้างหน้าเติมไม่ได้ค่ะมีแต่ NGV
นี่ไง เติมให้หน่อย
เนี่ยจะเติมไปตัวนี้
มันผอมแล้วอะ เติมแก๊สให้หน่อยได้ไหมคะเอาเต็มถัง
ได้ไหมอ่ะ
เอาเต็มถัง
ได้ไหม
นะพี่เติมให้หนูหน่อยนะ
เติมให้หน่อยนะ เอาเต็มถังอ่ะ
เต็มถังเหรอ
เต็มถังเลย
พี่เขาดูลำบากใจอ่ะ
ไม่เอาพี่เติมให้หน่อยนิดนึง
ถ้าเวิลด์แก๊สเติมได้ค่ะ
เอ้ยมาแล้ว
เติมได้ไหม
ได้ค่ะเวิลด์แก๊ส
ชัวร์นะ
ไปแล้วไป
จ้า
มาลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลย
เติมแล้ว
เร็ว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  ลงมาลงมาลงนี่เลยพี่มานี่เลย เจอแล้วเจอตัวแล้ว
เรียบร้อย
พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อเรือค่ะ
พี่เรือโอ้โห
พี่เรือ
สุดยอดจะเติมให้แน่นะ
จ้าเวิลด์แก๊สเติมได้ค่ะ
โอ้
เป็นไงล่ะ
เน้นซะด้วยเน้นซะด้วยอ่ะ
เวิร์กแก๊สเติมได้
เอาเป็นว่าวันนี้ผมไม่ได้มาเติมแก๊สแต่ว่าผมจะมามอบโชคให้พี่พี่พร้อมไหม
พร้อมแล้วค่ะ
แต่ว่าโชคเนี่ยต้องแข่งกับผมนะถึงจะได้รับโชคไป
ต้องเล่นเกมหน่อยนะพี่เรือนะ
เจ้า
ไหวเปล่า
จ้า
นอนก่อนไหม
<laughs>
โอเคนะไหวนะ
ไปแล้วค่ะ
ถ้างั้นไปเล่นเกมเลยดีกว่าไป
ไปเล่นเกมกัน
พี่เรือไป
ตอนนี้ดึงตัวพี่เรือมาที่เกมของเราแล้ว
ถูกต้อง
เห็น
พร้อมหรือเปล่า
พร้อมแล้วค่ะ
สายตาดีไหม
<laughs>
เฮ้ยหัวเราะอย่างนี้สบายแล้วพี่สบายแล้ว
แต่สายตาไม่ดีก็ไม่เป็นไรเพราะชื่อเกมก็โอเคแล้ว
ชื่อเกมว่า
ตาดีได้ตาร้ายเจ้า
นั่นไง
ยังไงก็ชนะแน่ๆเอางี้ให้พี่เรือไปดูกติกาก่อน
โห ไปเลย
สำหรับกติกาเกมตาดีได้ตาร้ายเจ้านะครับ เรามีแก้วอยู่ 3 ใบนำแก้วทั้ง 3 ใบมาคว่ำลงครับ แล้วใส่ลูกปิงปองไป 1 ลูก หลังจากนั้นพิธีกรก็จะให้ผู้เล่นทายว่าลูกปิงปองอยู่ในแก้วใบไหน ถ้าทายถูกรับของรางวัลจาก World Gas ไปเลยครับ
เอาละพี่เรือพร้อมยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วพี่เรือดูดีๆดูดีๆนะ
มา
อันไหนพี่เรือ
อยู่สีชมพู
พี่เรือคิดว่าอันไหนสีไหน
สีชมพูค่ะ
สีชมพูเหรอ
จ้า
ลอง
ชัวร์นะ
<laughs>
เปิดเลยนะ 1 2 อึ๊บ
นี่ไงมีลูกใสอยู่ลูกหนึ่ง
ไม่พี่
ไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวอยู่นี่อยู่วี่นี่นี่นี่
เหลือลองอีก
พี่เรือผิดไปแล้วหนึ่งนะผิดไปแล้วนะ
ทีนึง พี่เหลือตั้งใจดู
จ้า
ผิดไปแล้วนะ
อย่าให้แพ้เขานะเสียชื่อหนูนะ
<laughs>
พี่เรือ คิดว่า อยู่แก้วไหน
สีฟ้า
ก็ไม่รู้สินะลองเปิดดู
เปลี่ยนใจไหมให้โอกาสนะนี่ให้โอกาสเลยนะเนี่ย
อ้าวอ้าวนะ อย่าทำให้พี่เขาเขวสิเดี๋ยวปั๊บ
สีฟ้าจ้า
กองเชียร์บอกสีฟ้า
จ้า
สีอะไร
สีฟ้าค่ะ
ไม่อยากเปิดเลยอะ
เปิดเลยเปิดเลย เห็นไหมล่ะเรียบร้อย
อารมณ์จะเสีย
ขอโทษนะคะ เรามามอบโชคอะค่ะ
ทำไม
เราก็ต้องให้โชคนะคะ คนเราจะเอาแต่ชนะอย่างเดียวไม่ได้หรอกล้มบ้างก็ได้แพ้บ้างก็ได้
นั่นสาวแพรมนอกจากสวยแล้วยังจิตใจดีอีกซะด้วยนะจ๊ะฮิว
ไม่เคยชนะไงหนึ่งเรื่องไม่เคยชนะไง
มอบเลยเหอะมอบเลยให้พี่เรือเลยเหอะจริง
ยังสิ
ให้เลยเนี่ยไม่ต้องเล่นแล้ว
2 ใน 3นี่
โอ้ให้เลยเนี่ย
พี่ไม่ยอมหรอกโถจริง
อะไรใจร้ายจริงๆเลยอ่ะ
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ นี่ ไม่ยอมอีกทีหนึ่งถ้าพี่ตอบถูกพี่ได้เงินรางวัลไป
พี่เรือบอกพี่เขาเมาแดดแล้วเนี่ย
อันไหนดีพี่
ว่าจะเป็นสีชมพูค่ะ
สีชมพู
จ้า
สีชมพูเปิด
มั่นใจนะเปิดเองเลย
บ้า ให้ไม่ให้ล่ะบอกแล้วมามอบโชค เรียบร้อยถึงเวลาแล้วแหละพี่เรือค่ะ เรามอบโชคให้พี่เรือแล้วแหละ ไปเร็วๆเอาโชคมาให้พี่เรือเลย
ได้เยอะเหรอ
ได้
อ่ะในเมื่อพี่เรือชนะต้องมอบของรางวัล
แจก ค่ะ
นี่เลยเงินรางวัล
อ่ะ
1,000 บาทจาก World Gas ครับพี่เรือ นี่มอบให้เลย แล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เรือด้วยนะขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวเราไปชมกันต่อในช่วงต่อไปนะจ๊ะ
ไป
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม มั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม มั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas
กลับเข้าสู่ช่วงที่3นะคะสำหรับอร่อยเด็ด7ย่านน้ำตอนนี้ก็บุกเข้ามาอยู่ในครัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะมาขั้นตอนการทำกันดีกว่า
ขั้นตอนการทำนะครับการหมักหมูก็คือเราก็จะต้องซื้อหมูมาเนื้อหมูก็จะเป็นหมูสันคอเพราะว่าหมูเนี่ยสันคอเนี่ยมันจะติดมันนิดๆมันติดมันนิดๆเพิ่งจะทำให้หมูเนี่ยไม่แข็งมากไม่กระด้างมาก
อ่า อ๋อ
พอเคี้ยวแล้วมันจะมี
นะครับ
เนอะ
มันมีแทรกๆอยู่
ใช่แล้วเวลาการหั่นหมูเนี่ยจะต้องหั่นตามแนวขวางของเซลล์ไม่ใช่หั่นตามแนวยาวของเซลล์
ครับ อ๋อบางคนหั่นตรงๆงี้ไม่ได้
ใช่แล้วจะทำให้หมูเหนียว
ต้องหั่น
แล้วมัน
เอียง
แนวขวาว
จะหมูก็จะกลายเป็นหนังกระติกเคี้ยวไม่
แนวขวาง
ๆ
ออก
ใช่ใช่
อ๋อโอ้ยมีความรู้เราเนี่ย
อ่า
เอาเราเรียนมา
โอ
food
้
อ่าใช่
knowledge อ่ะ
ยรู้จริงนี่รู้จริงรู้จริง
นะครับ อ่าปรุง
เอาส่วนผสมอ่ะ
ส่วนผสมก็จะมี4ชนิด
ค่ะ
ครับ
ก็คือซอสภูเขา
ซอสภูเข
อืม
น้ำปลาพริกไทยป่นแล้วก็น้ำตาลปี๊บ
า
อื
อ่า
ก็จะ
ม
นะครับ
เป็นเค็มๆหวานๆว่างั้นเถอะ
ใช่นิด
หมักนานไหมคะ
ไป
หมักก็ประมาณไม่เกิน2ชั่วโมงพอหมักได้ที่เสร็จสรรพปั๊บเราก็จะไปตากแดดสักประมาณก็ไม่เกิน2ชั่วโมงเช่น
2 ชั่วโมง ค่ะ
อ๋
กัน
อืม
ถ้า
อ
ตากแดดนานหมูจะแห้งพอมานำมาทอดก็จะเกิดความแข็งกระด้าง
อื มถึงว่าดิบางร้านทอดออกมาแข็งเลยนะ
ไม่นุ่มอ่า
อันนี้นุ่มมากเลย
แข็ง ใช่ใช่
เออ
โอเคโอเคเอาไปดูการทอดบ้างไหมเขาทอดนานไหมยังไงปลาทอดไป
ไม่มีปัญหานี่ ไป ขออนุญาตทอดเองเลยนะ
ได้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 อ่ะเปิดแก๊สเปิดแก๊ส
ไม่มีปัญหานะ เปิดแก๊สเปิดแก๊ส
เปิดแก๊ส
โอ้ยปะโถ
อะไรสิ
อาจารย์
อุบะ
เวิร์แก๊สโถ
เวิร์แก๊สเวิร์แก๊ส
หือ น่ารักจริงๆ
อ่
ปกติใช้เวิร์
เลยเราเนี่ย
า
แก๊สอยู่แล้ว
ใช่ปกติเราก็ใช้เวิร์แก๊สอยู่แล้วที่ร้านเราใช้เวิร์แก๊สเพราะไฟแรงนะคะ
เห็นไหมล่ะ
โอ
ไฟแร้ง
ใช้มานานยังพี่
ก็ตั้งแต่เริ่มเปิดกิจการเราก็ใช้เวิร์แก๊ส
โอ้โห้
โอ เห็นไหมล่ะอ่ะ
อ่ะมาเริ่มขั้นตอนแรกดีกว่าพี่ออส
อ่าได้ครับได้
นี่ เปิดแจ๊สจาก World Gas ก่อน โอ้โหนี่ไฟแรงไฟแรงจริงตั้ง
โอ้โหไฟเขาแรงจริง
แรงจริงได้ได้ได้
กระทะเลยนะ นี่
ไม่ตั้งแนวขวางอ่ะ
ตั้งแนวขวางเหรอ
<laughs> อันนี้ไม่ต้องค่ะอันนี้ไม่ต้องค่ะ
เนี่ย
อันนี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เฮ้ยแป๊บเดียวได้ยินเสียงแบบน้ำมันตุ้งติ้งตุ้งติ้งติ้ง
เสียงฉ่ามาแล้วเนี่ยชา
น้ำมันเริ่มร้อนแล้ว
เอาหมูลงได้เลยค่ะคุณนะได้เลยค่ะได้เลยค่ะ
เอาหมูลงเลยเหรอพี่ ไม่มีปัญหานี่
ได้เลย
ลงเบาๆล่ะเบาๆ
เบาๆนะเบาๆนะ โอ้ยนี่ไม่มีกระเด็นไม่มีกระเด็น
ปึ้ง นี่ไงเขายังเป็นแบบนุ่มๆอยู่ตากไม่ต้องแห้งมาก
เดี๋ยวเกลี่ยให้เท่ากันก่อนเราต้องทอดนานไหมพี่ออส
ก็ไม่นานครับพอเกรียมพอ
ไม่ควรไปละเดี๋ยวมันติดกระทะ
เหรอ
เหลืองพอเหลือง
ต้องคนด้วยเหรอ
ใช่คนด้วยคนด้วยกลับด้วย
ไม่ได้รู้เรื่องเลยเราเนี่ย
พอเหลือง
อุ้ยเริ่มมีเหลืองๆแล้ว
โอ้ยนี่เอ้ยขนาดนี้ยังรู้สึกว่ามันนิ่มเลยอ่ะ พี่ออส มันสุกหรือยังเนี่ย
อ่าโอเคได้แล้วได้แล้วค่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วนะ
ได้แล้วได้แล้ว
พี่ออสถือหนูกลัวน้ำมันกระเด็นใจ
ได้แล้วได้
นี่ครับพี่ออสแป๊บหนึ่งนะ
ทำไมเขาต้องเรียกเสด็จน้ำมันคะ เรียบร้อยแล้วหมูแดดเดียวเอาจัดจานเลยไหม
อะไร จัดจานดิ
อาจารย์
จัดจานกันดีฝ่า
จัดจานดีฝ่าขออนุญาตเอาผักมาผักมา
ปลาสีขาว
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ใส่จาน เอาแตงกวาแตงกวา
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
สวยๆนะ
อะไร
อันนี้หนูไม่ได้กินหรอก
เอาทำอะไรวะ
มันใหญ่ไปกินไม่ได้ เอาแบบหั่นแล้วอะ
ไอ้ดีพูดต้องเห็นภาพเลย
ภาพมาเหรอภาพมา
นี่ เอามามโน นี่จัดให้สวยนะจัดให้สวยนะ
รู้เรื่อง เรียบร้อย อุ้ยต้องแบ่งไว้ฝั่งหนึ่ง วางซอส
ไป
ไปข้างนอกกันดีป่ะ
ใส่หน่อยดิ
เอา
อันนี้พี่ชอบกิน
ไม่เอา
อะไรวะ
ออกมาแล้วเรียบร้อยอยู่ด้านหน้าเรียบ้ร้อย
โอ สวยงามสวยงาม
หมูและหนูสวยทั้งคู่เลย
<laughs>
<laughs> อ่ะสำหรับวันนี้นี่ค่ะเมนูนี้เลยหมูแดดเดี่ยวต้องยกขึ้นทำเนียบเมนูอร่อยเด็ด
ครับ อ่ะ อุบ้า
ต้องให
ต้องให้อ่ะต้องให้อ้ร่อยจริงอะไรจริง
อร่อยมากนะคะ
ครับผม
เอางี้ไหมใครที่จะมาถามหน่อยถามพี่ออสหน่อยมายังไง
ยังไง พี่ออส มายังไงครับ
เส้นทางของเราจะมี2เส้นทางถ้าเกิดมาจากกรุงเทพเส้นทางที่1
ค่ะ
อือฮึ
เราจะให้เข้าซอยตรงโชว์รูมโตโยต้า
ค่ะ
อืม
นะครับเข้าเส้นนั้นเข้าให้สุดทาง
อืม
พอถึงทางแยก ก็ให้เลี้ยวซ้ายและขับขนานกับคลองมาเรื่อยๆให้
อืม อืม
ค่ะ
สังเกตด้านขวามือจะเจอสะพานสีเหลืองที่เขียนว่าเรารักในหลวง
อืม
อืม
ก็ให้ข้ามสะพานนี้มา
ครับ
ค่ะ
ก็จะเจอร้านอยู่ขวามือ
อ่า
เส้นทางที่1 คือ
อ่า
เส้นทางที่สอง
เส้นทางที่ 2
ครับ
เข้าซอยหัวหิน
ค่ะ
อืม
58ไม่ว่าคุณจะมา
อันนี้สำหรับคนไม่ค่อยรู้ทางเนาะ
ใช่ตอนนี้สำหรับคนไม่ค่อยรู้ทางจะเข้าซอยหัวหิน58จะง่ายเข้ามาให้สุดทางระหว่างทางก็จะข้ามทางรถไฟก่อน
ครับ ครับ
พอสุดทางจะเจอสี่แยกไฟแดงให้เลี้ยวขวา
อ๋อ
อืม
แล้วก็ขับตรงมาเรื่อยๆให้สังเกตด้านซ้ายมือ
ซ้ายมือ
ค่ะ
จะเจอสะพานสีเหลืองๆ
สะพานอันเดียวกัน
อ่า
ที่เขียนว่าเรารักในหลวงอัน
นั่นแหละ
อ๋อครับ
เดียวกันนั่นแหละ ก็ข้ามสะพานนี้มาร้าน
อืม
อืม
ก็จะอยู่ขวามือ
ครับผม
เออโอเค
สองเส้นทาง
หรือว่าถ้าใครมาไม่ถูกจริงๆ
ก็โทร
อืม
เข้ามาเนี่ยโทรมาก่อนโทรมาเบอร์อะไรพี่
หาเลย โทรมาก่อนได้เลย
ค่ะ
อีกรอบนึง
0899144899 0899144899
เออ
หรือว่าถามคนแถวนี้ก็ได้
ได้ทำคนพื้นที่
ร้านเจ๊บุญช่วยหลังค่ายอยู่ตรงไหนก็รู้หมด
อยู่ตรงไหน ใช่
เออ
ร้านนี้ดังวัน
ใช่
เราอ่ะ
นี้มีใบประกาศนียบัตรมามอบให้พี่ออสด้วย
ได้ค่ะยินดีค่ะ
นี่ เป็นไงมีคนส่งด้วย
เออ
นี่ครับ รายการอร่อยเด็ด7ย่านน้ำร่วมกับ World Gas มอบให้พี่ออสเลยครับ
อืม อืม ครับครับครับ
นี่รับไปเลยยังไม่หมดเพียงเท่านี้
มีอีก
มีอีก
หนูช่วยถือสัญญาไม่ขโมยนะคะ
นี่ครับ gift set จาก World Gas ครับ
โอเค
โอเค
นี่ครับพี่
อ่า โอเค
วันนี้โล่งเลยวันนี้โล่งเลยอ่ะ
โอเคอ่ะวันนี้ต้องขอบคุณพี่ออสมากด้วยค่ะขอบคุณนะค
ขอบคุณด้วยขอบคุณพี่ออสด้วยครับ
ค่ะขอบคุ
ะ
แล้วก็ร้านเจ๊บุญช่วยหลังค่ายด้วยขอบคุณจริงๆ
ณเช่นกันค่ะขอบคุณเช่นกัน อืม
ค่ะ
ที่ให้เรามาชิมอาหารอร่อยอร่อย
อืม
ครับ
แล้วต้องขอบคุณด้วยสำหรับ
ค่ะ
World Gas นะครับมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas ที่พาเราตะลุยมาชิมทุกที่เลยอ่ะขอบคุณจริงๆ
ถูกต้องไปหลายที่มาก
ใช่ใช่วันนี้ก็อย่างที่บอกเวลาหมดเวลาอีกแล้วอ่ะขอบคุณน้องแพมเพิร์สด้วยนะ
ขอบคุณมากนะคะ
ที่มาเป็นเพื่อนขอบคุณนะ
ไม่มีหนูอีกแล้วเหรอ
อยากมาปะล่ะ
เดี๋ยวดูอีกทีว่ากันนะคะ
เดี๋ยวดูอีกทีแล้วกันนะโอเควันนี้ไปก่อนดีกว่านะขอบคุณพี่ออสขอบคุณแพมเพิร์ส
เออ ค่ะ
ค่
นะ
ขอบคุณ
ะ
ไป่ะสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อร่อยจริงๆเลยอ่ะ
ไปกินต่อนะ
สนับสนุนโดย World Gas เคียงข้างสร้างรอยยิ้ม มั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas